ตำรวจน้ำที่สงขลาค่ะไปตรวจสอบบริษัทขนส่งสินค้าแห่งหนึ่งที่อำเภอบางกล่ำหลังพบว่าเครือข่ายค้ายาเสพติดลักลอบขนส่งยาบ้าผ่านทางพัสดุไปเจอยาบ้ากว่า สามแสน เม็ดค่ะ ยาบ้ากว่า สามแสนสี่หมื่น เม็ดถูกตำรวจน้ำกองกำกับการเจ็ดจังหวัดสงขลายึดเป็นของกลางขณะเข้าไปตรวจค้นโกดังขนส่งสินค้าแห่งหนึ่งที่อำเภอบางกล่ำหลังจากได้รับเบาะแสบอกว่ามีกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดลักลอบส่งยาบ้าจากกรุงเทพให้เครือข่ายยาเสพติดในภาคใต้ผ่านบริษัทขนส่งเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่และป้องกันการถูกจับกุมระหว่างทางหากว่าลำเลียงยาเสพติดด้วยตัวเองเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลบอกว่าการตรวจยึดยาบ้าครั้งนี้ต้นทางส่งมาจากเขตดินแดงกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาส่งมาสองกล่องค่ะข้างในก็มียาบ้าทั้งหมด สามแสนสี่หมื่นสี่พัน เม็ดตำรวจยึดไว้ทั้งหมดเอามาตรวจสอบขยายผลหากลุ่มค้ายาเสพติดในพื้นที่ค่ะ
เจอ พัสดุสองลังครับ ซึ่งภายใน ลักลอบ บรรจุยาเสพติดประเภทหนึ่งยาบ้าเมทแอมเฟตามีนนะครับ น้ำจำนวนประมาณนะครับ สามแสนสี่หมื่นสี่พัน เม็ดครับ
อืม แล้วเราเจอเจ้าของไหม
ทางเจ้าของเนี่ยปลายทางทางเราได้ขยายผลไปยังบ้านเป้าหมายแล้วครับแต่ว่าจากการที่ไป ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่า บ้านหลังดังกล่าวนะครับไม่ใช่บ้านของกลุ่มเครือข่ายครับ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่าแนวทางการสืบสวนหากลุ่มค้ายาเสพติดตำรวจจะประสานไปยังบริษัทขนส่งต้นทางที่กรุงเทพมหานครเพื่อตรวจสอบกล้องวงจรปิดหารูปพรรณบุคคลที่คาดว่านำกล่องพัสดุที่บรรจุยาเสพติดมาส่งเพื่อทำการจับกุมส่วนผู้รับยาเสพติดปลายทางก็อยู่ระหว่างตรวจสอบเช่นเดียวกันค่ะ